บ้านโคกไดอารี่
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่นะทุกคน
บรรยากาศอาจจะใช่
คนบ้านาฬิกา
เป็นหน้านาฬิกาดีกว่า
ใช่ วันนี้คนบ้านาฬิกานะ
วันนี้เอาของแปลกมาให้ชม
เดี๋ยวจะให้ดู
นะครับ
ต่อ
เป็นน่าจะเป็นเรือนเดียวบนโลกใบนี้ อายุนาฬิกาน่าจะเกือบ40 ปี
อ
ประมาณ 40 ปี
ื ม
นาฬิกาเรือนนี้นะฮะเป็นนาฬิกาของพ่อ ผมเอง สมัยที่พ่อเขายัง
พ่อของพี่ออยนะ
ทำงานอยู่นะจะมีชื่อพ่อสลักอยู่ แล้วก็คำข้างบนเนี่ย ผมอ่านไม่ออกหรอกมันอ่านว่าอะไรไม่รู้อะ
อ่ะโอเคเห็นละ
ข้างล่างเขียนว่า transocean Legend อันนี้คือรางวัลครับนาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาที่ถูกทำขึ้นมาเป็นรางวัลให้กับพ่อนะครับ
แล้ว
คำนี้ถ้าเอาไป search ใน Google ก็จะอลังการมาก มันคือการขุดเจาะพื้นโลก
อืม
นะครับ เมื่อก่อนพ่อเขาเป็น engineer เป็นวิศวกรใหญ่ แล้วก็ มีบริษัทมาว่าจ้างให้ไปขุดพื้นโลก คือเจาะเข้าไปในพื้นโลกเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพไว้ให้ดูนะ ว่ามันอลังการจริงๆไอ้ห่าอย่างกับแบบเอเลี่ยนบุกโลกมันแม่งยิงอะไรใส่พื้นอ่ะ
อืม
คือแบบว่าขุดแบบว่าใหญ่แบบถ้าฝรั่งเขาเรียกเป็นเอเคอร์มั้งใหญ่มากเพื่อหาจุดที่มีน้ำมันดิบ
อืม
ขุดเจาะเพื่อหาน้ำมันนั่นแหละ
ก็คือขุดเจาะหาน้ำมันง่าย
แล้ว มันก็จะมีบริษัทแม่เขามาจ้าง เป็นทีมเนี่ยทีมที่รับขุดเนี่ยให้ไปขุดอะไรเงี้ยซึ่งพ่อผมก็เป็นทีมนั้นนะแล้วก็ถามว่านาฬิกาเรือนนี้มันถูกสร้างขึ้นมาได้ไงเพราะว่า พ่อผมเนี่ยไปขุดเนี่ยทำเวลาทะลุ หมายถึงว่างานเสร็จเร็วกว่ากำหนดถึง1 อาทิตย์
ๆเหมือนทำลายสถิติ
ทำลายสถิติโลกของนักขุด อะไรแบบนั้นเขาก็เลยทำนาฬิกาเรือนนี้ให้มาเป็นของที่ระลึก
ถือว่าเป็นแบบ special มากๆนะทุกคน เพราะว่า คือสลักชื่อเลยอะ
สลักชื่อเลย
เนี่ยอันนี้คือชื่อของพ่อนะ
ไม่ต้อง สาคลินอะ
สาคลินวี
สาคลินวีก็
วีคือนามสกุลนะ
นามสกุลเก่าผมอะนั่นแหละ ก็ประมาณนั้นไอ้มีเรือนเดียวบนโลกนะครับแล้วก็ สายเดิมจะเป็นสายไนล่อนสีเดียวกับตัว bezel อันนี้เลย
อืม
สีน้ำเงินเป็นไนล่อนเลยคือไม่ใช่เป็นนาโต้ด้วยเป็นล็อกหัวล็อกท้าย ปกติตัวสายน่าจะสักตัวสายเนี่ยน่าจะกว้าง18 มิลถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่18ก็19ประมาณเนี้ย ตอนแรกใส่สีน้ำเงินอยู่ไม่สวยก็เลยเอาสีดำมาใส่ ตัวเรือนประมาณ39 มิล39 มิล รวมเม็ดมะยมประมาณ39 มิล39 40อ่ะให้40ด้วยรวมเม็ดมะยมนะ ก็ใส่ไปสายนาโต้เส้นสีดำ
อืม
ฝาหลังก็จะเป็นฝาเรียบไม่มีสลักอะไรทั้งสิ้นนะฝาหลังนี้นะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูแล้วกัน ยากแต่เพราะมันเก่า มันฝืดมาก ให้อารมณ์แบบโรเล็กซ์
เออ
โรเล็ก
ใส่กิ๊ก
นี่คือฝรั่งทำนะอันนี้คือ USA นะ
อื ม
ตัวเคสเป็นอลลอยไม่ใช่สแตนเลสเมื่อเพราะมันเป็นนาฬิกา40 ปีอะที่แล้วอะมัน
แล้วใส่ทำงานด้วยเนาะ
อลลอยที่ชุบโครเมียม นี่คือผมยังไม่ได้เอาไปส่ง ทำใหม่แค่นี่คือสภาพดั้งเดิม ลอกมาละมันไม่ใช่ลอกมันบวม
อืม
ขึ้นเป็นเม็ดเห็นปะ
อืมอืมอืม เป็นเม็ดจุดจุดจุด
เป็นเม็ดเป็นเม็ด ตัวเครื่องข้างในคือ ตัวเครื่องข้างในเป็นเครื่องมิโยต้านะครับแต่ว่าไม่สะดวกแกะให้ดูเพราะอุปกรณ์ไม่มี แต่ผมเป็นคนแกะเปลี่ยนถ่านเองนะก็เลยจำได้ว่ามันเป็นเครื่องมิโยต้า นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนาฬิกาใหม่บริษัทระดับเนี้ย มูลค่าแบบเป็นแสนแสนล้านอ่ะมันไม่เอาเครื่องจีนมาใส่ให้อยู่แล้ว ใช้เครื่องมิโยต้ากับเครื่องญี่ปุ่นนี่แหละ เครื่องที่มีขายแบบ ทั่วไปตามโรงงานสำหรับคนที่เขาอยากจะเปิดทำแบรนด์นาฬิกาของตัวเองอ่ะบล็อกเครื่องพวกนี้จะมีอยู่ทุกโรงงานให้เราเลือก นาฬิกาเรือนนี้เขาก็สั่งโรงงานผลิต เรือนนี้ก็อาจจะไปโชว์วันหนึ่งเดี๋ยวจะเอาไปโชว์ผมมี โปรเจกต์จะทำเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆสำหรับสายของสะสมเกี่ยวกับงานปิโตรเลียม งานที่เกี่ยวกับสารน้ำมันทั้งหมด มันค่อนข้างมั่นใจว่าพี่น่าจะเป็นคนต้นๆของเมืองไทยที่มีเยอะที่สุด ที่เป็นของแท้จากบริษัทเพราะว่าพ่อผมสมัยทำงานเอะอะเบิกของอย่างเดียวเบิกมาเก็บ
อืม
<laughs> เบิกมาเก็บ bezel หมุนได้นะ หมุนหน่อยเพราะมันเก่ามากฝืดอะ ฟังเสียงแก๊กด้วยแน่นตึบ
อืม
เห็นไหม เสียงแน่น
อืม
ถ้าใครได้แบบว่า ได้ลองสัมผัสนาฬิกาจีนบ่อยๆนะพวกที่หมุน bezel ได้หรือพวกหน้า Submariner ก๊อปโรเล็กเนี่ย เสียงแม่งไม่ใช่แบบนี้เลย บางทีแม่งลื่นอ่ะปิ้ว เราก็หมุนกลับมาที่เดิมนะ ตัวขอบ bezel ชิ้นด้านบนเป็นพลาสติก ข้างบนเป็นพลาสติกข้างล่างเป็นยาง
เออใช่กำลังจะว่าดูอยู่ว่ามันเป็นสองชั้นนี่หว่า
นาฬิกาวินเทจชอบทำแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นที่พี่เก็บก็มีไอบ้าใช่ไหมมีไอบ้าก็ทำเป็นใสๆอย่างนี้เห็นไหมสวอตเรือนนั้นนะที่เราได้มาก็ทำใสข้างล่างเหมือนกันสวอตเรือนนั้นก็ รอปั้นจบเดี๋ยวจะมารีวิวนะไปทำไว้ให้โมใส่นะ มาเดี๋ยวขึ้นข้อมือให้ดู ระวังติดไข่พี่นะ
อ่าเสร็จแล้วนะ
ขึ้นข้อจะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวดูอย่างนี้ละกันนะทุกคน
กระจกมันจะสะท้อนหน่อย บางคนก็เรียกเซลลูลอยด์หรือง่ายๆคือกระจกวินเทจกระจกกรอบพระ เป็นพลาสติกอะคริลิก
สวยนะทุกคนดู
เอาจริงๆเลยนะสายสีดำอ่ะเป็นอะไรที่ใส่ง่ายสุดใส่แล้วแบบขึ้นหมดแล้วขึ้นที่สุดแล้วนาฬิกา
ขนาดก็กำลังดีอะทั่วไป
วันนี้ประมาณ40 มิล นี่ขึ้นข้อละ
background ข้างหลังอาจจะแบบเลอะเทอะหน่อยนะอยู่ที่บ้าน
ก็บ้านโคกไดอารี่สถานที่เดียวกัน
โอเค เสร็จแล้ว
ก็ ตามนั้นครับ
ธรรมชาติ
จริงๆมันมีอีกเรือนหนึ่ง
ธรรมชาติบำบัด
เพิ่งได้มาไม่นาน ใส่บ่อยมากแต่ว่าขออ่านข้อมูลมันให้มากกว่านี้หน่อยแล้วกัน เดี๋ยวจะเอามารีวิวเป็นคลิปต่อไปแล้วกันสำหรับนาฬิการอบนี้ก็ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
แล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะ
แล้วก็รอดูบ้านโคกไดอารี่ EP ต่อไปนะมีเรื่องอัปเดตใหม่
เรามีโปรเจกต์ใหญ่
โปรเจกต์โคตรมหากาพย์เลยนะครับ
รอติดตามไปแล้ว
รอติดตามเลย